ที่จะเข้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งหล่อไหมครับท่านนี้หล่อไหมหล่อนะ
ครับ
พอได้ไหมบนเวทีสองท่านพอได้ไหมพอได้นะเออ <laughs> พี่กระบี่น้องหาดใหญ่นี่พอได้นะเออนะครับทีนี้ก่อนเข้าสู่ธุรกิจประกันชีวิตนะครับเฮียฟุกประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับ
ขอบคุณครับ ครับก็ปกติแล้วธุรกิจหลักนะครับก็เป็นธุรกิจค้าปลีกแล้วก็ค้าส่งเฟอร์นิเจอร์นะครับในจังหวัดกระบี่นะครับแล้วก็มีธุรกิจพูลวิลล่านะครับเราสร้างพูลวิลล่า ให้เช่านะครับให้ลูกค้าเช่าที่ตำบลอ่าวนางแล้วก็สร้างพูลวิลล่าสำหรับขายด้วยรวมถึงมีคาเฟ่นะครับ มีธุรกิจตู้กาแฟ หย่อนเหรียญอัตโนมัตินะครับเป็นแฟรนไชส์แล้วก็ มีธุรกิจอสังหาให้เช่าอยู่อยู่อยู่หลากหลายนะครับ
สุดยอดมากๆเลยนะครับเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จด้วยนะครับแล้วก็แล้วมุมมองอะไรครับถึงตัดสินใจเข้ามาสู่
ครับ
อาชีพธุรกิจประกันชีวิตของเราครับ
ครับก็ก่อนอื่นนะครับตัวผมเองเนี่ยก็เป็นลูกค้า ตัวประกันชีวิตนะครับหลากหลายบริษัทด้วยกันนะครับซึ่งเราก็มองนะครับว่าเออ ธุรกิจประกันนะครับเป็นธุรกิจธุรกิจหนึ่งที่ต้องยอมรับเลยนะครับว่าสวนกระแส เพราะอะไรครับเพราะว่าผมทำธุรกิจที่พูดมาหลากหลายนะครับเจอโควิดรอบนี้ผมบอกเลยยิ่งเรือใหญ่เจอคลื่นหนักครับ บาดเจ็บกันน่าดูยิ่งธุรกิจท่องเที่ยวนะครับไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับไม่มีลูกค้าเลยนะครับแต่ทำไมธุรกิจประกันเนี่ยกลับสวนทางมีแต่คนถามหาประกันนะฮะ
ครับ ครับ
เจอโควิดรอบนี้สังเกตดูไม่ว่าบ้านไหนใครไม่มีประกันเนี่ยเรื่องใหญ่เลย
ครับ
นะฮะกลายเป็นธุรกิจประกันโตขึ้นผมเลยมองว่าเนี่ยครับเหมือนในสโลแกนเลยบอกโอกาสมาต้องรีบลงมือนะฮะ พอผมรับทราบข้อมูลรายละเอียดต่างๆปุ๊บ ผมมองแล้วอยู่นิ่งไม่ได้แล้วเราต้องมีธุรกิจฟังข้อมูลต่างๆเหมือนกับที่ทุกท่านมาวันนี้แหละครับ
อืม
เหมือนกันเลยทานข้าวด้วยกันปุ๊บฟังข้อมูลต่างๆความมั่นคงของบริษัท
ครับ
แล้วผมถามคำหนึ่งว่าในเมื่อเราได้ข้อมูลที่ดีอย่างนี้
ครับ
ความเสี่ยงไม่มีนะฮะเพราะว่าผมไม่ต้องควักกระเป๋าลงทุนอะไรเลย
อืม
แถมบวกลบคูณหารเออเวลาผมเหลืออีกนะฮะ
ครับ
แล้วทำไมผมจะไม่ทำล่ะครับ
อืมนะครับ
ใช่ไหมฮะแล้วทำไมทุกท่านถึงไม่สนใจล่ะครับ
ครับผมก็คือว่าสรุปคือจากทางบริษัทนะครับในทางพื้นที่ของทีมท่านผอแต่ละท่านจัดงาน Open House นะครับคล้ายๆแบบนี้เลยครับเปิดโอกาสทางธุรกิจเนาะก็เข้ามานะครับบางครั้งอาจจะเป็นรูปแบบของการรับประทานอาหารนะครับแล้วก็วันนั้นจัดฟรีรอบโลกจริงไหม
ครับผม นี่แหละครับ
นะ
นี่แหละครับเป้าหมายสำคัญเลย
อืมนะครับทีนี้ครับเคสแรกอ่ะมาแล้วนักธุรกิจทุกอย่างทัศนคติบวกหมดทีนี้จะลงสนามแล้วเคสแรกต้องตั้งใจฟังนะเคสแรกที่เฮียฟุกไปขายไปขายใครมาครับ
ครับ ครับ จริงๆแล้วนะครับพอเราตั้งมั่นเรามีไฟแล้วถูกไหมฮะ
ครับ
ผมตั้งมั่นเลยตั้งใจตั้งใจตั้งใจเลยว่าเนี่ยเราต้องไปขายประกัน เราไป hard sell เลยนะครับเราตั้งใจไปเจอใครเราขาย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 
อืม
แต่สุดท้ายเนี่ยไม่ใช่อย่างที่เราคิด
อืม
แต่ไม่ใช่เป็นอุปสรรคครับเราก็เข้าออฟฟิศสำนักงานไปปุ๊บไปเล่าสู่กันฟังไปปรับ mindset เราใหม่ปรับทัศนคติเราใหม่จนผมมองแล้วเคสแรกที่ต้องทำเลยเนี่ยต้องเข้าไปหาเลยนะฮะและผมไม่กล้าที่จะเป็นเคสแรกตั้งแต่เริ่มแรกนะฮะก็คือคุณแม่ของผมเอง
คุณแม่พี่ฟุกเอง
ครับ
อ่าตอนแรกเดี๋ยวเราเท้าความนิดนึงพอจะพอไฟแรงนะไฟแรงปั๊บออกไปเลยขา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 ยได้ไหมครั้งแรก
ครับ อาทิตย์แรกไม่ได้สักเคสเลยครับ
ไม่ได้นะครับ
อาทิตย์แรก
ตัวแทนใหม่ฟังให้ดีนะโอ้โหหัวเราะกันเต็มเลยนะ
ครับ
<laughs> ขาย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 ข้างหลังชอบใจนะแสดงว่าเหมือนกันใช่ไหมไม่ได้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 ใช่ไหมทีนี้ถ้าเป็นบางคนออกไปแล้วไม่ใช่ฉันแล้วนะธุรกิจประกันชีวิตหรืออาชีพนักขายประกันชีวิตธุรกิจประกันชีวิตโดยภาพรวมก็ได้ครับเฮียเป็นยังไงบ้างครับเสน่ห์ของงานของเรา
ครับ ฮะ ครับ คืออย่างนี้ครับ ต้องยอมรับนะฮะเนื่องจากว่าเราขายสินค้าเนี่ยเราขายตู้เตียงโต๊ะต่างๆเราจับต้องได้
อืม
ถูกไหมฮะลูกค้าเห็นลูกค้าสัมผัสได้
อืม
อ่าชอบแบบไหนลูกค้าก็ซื้อแต่ผมถามว่าธุรกิจประกันเนี่ยนะฮะ เป็นธุรกิจที่มีเสน่ห์
ครับ
เพราะอะไรครับเพราะเราต้องเติมความรู้ นะครับเราต้องเติมความเข้าใจ
อืม ครับ
นะครับบริษัทเราอยู่เนี่ยเรามั่นคงเรามั่นใจอยู่แล้ว
ครับ
เมื่อเรามีความรู้มีความมั่นใจเราแค่ถ่ายทอดครับ
อืม
เราแค่เอาความจริงใจไปถ่ายทอดนะครับผมเชื่อเลยว่าเราเอาความจริงใจเอาผลประโยชน์ไปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกค้า ผมเชื่อเลยครับเรานำสิ่งดีๆไปให้ทุกท่านพร้อมรับอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
มีความรู้ความจริงใจความเข้าใจและการถ่ายทอดนี่ต้องจดนะประโยคดีๆเฮียบอกว่ามันมาเองเดี๋ยวจำไม่ได้นะถาม <laughs> อย่าตัวรอบสองเดี๋ยวจะลืมนะ
ครับอย่าทวนรอบสองนะครับ ครับ
อ่ะโอเคเห็นไหมครับมีทั้งความรู้ความจริงใจความเข้าใจแล้วก็การถ่ายทอดที่ดีนะครับ
ครับ
พอเฮียเข้ามานะครับก็มีการปิดการขายได้อย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับแต่ว่าปัจจัยอ่ะปัจจัยก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเฮียคิดว่าปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ขายได้หรือประสบความสำเร็จในงานนี้ได้เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ครับก็เหมือนที่บอกนะครับเริ่มต้นเนี่ยเราต้องมีความรู้ก่อน
ความรู้เดี๋ยวผมแทรกเข้าไปนิดนึงเรามีอาจารย์สอนไหมที่นี่
ครับ มีครับเพราะว่าเนี่ยเหมือนที่บอกว่าเรามาปั๊บเนี่ยนะครับผมเนี่ยมาเราก็ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะครับ
ครับ
เรามีทีม Samsung Academy
อ่ะซัมซุง
ประวัติ
อืม
นะครับอายุแกก็ตอนนี้จะเจ็ดสิบปีแล้วอายุท่านจะเจ็ดสิบปีแล้วนะครับแล้วก็
ครับ
ตรงนี้เนี่ยผมมองว่าในแบบประกันตัวนี้ตอบโจทย์มาก
ครับ
ครับและที่สำคัญผลตอบแทนถือว่าดีมากครับ นะครับเอกสารทุกท่านน่าจะมีอยู่แล้วนะครับตัวนี้
อืม สิบทับหกเป็นแบบประกันที่ไม่ต้องตรวจสุขภาพด้วยใช่ไหม
ครับ ไม่ต้องตรวจสุขภาพตรงครับ
อ่าเป็นเป็นเขาเรียกว่ามีประวัติสุขภาพแล้วสามารถทำได้เป็นแบบประกัน
ครับ
ระยะสั้นมีเงินคืนด้วย
ครับมีเงินคืนระหว่างปีนะครับ หนึ่งถึงห้า
อืม
ปีแรก สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ ปีที่หกถึงปีที่เก้าเนี่ย หกเปอร์เซ็นต์
การันตีไหมการันตี
อันนี้การันตีทุกปีครับ
อืม
ชัดเจนตรงตามกรมธรรม์ทุกอย่าง
ของซัมซุงเราเนี่ยเขาบอกว่าเก็บเงินอย่างดีมีวินัยให้ถูกที่
ครับ
ความเสี่ยงไม่มีการันตีผลตอบแทนจริงไหมจริงเลยเนาะ
ครับ อันนี้เรื่องจริงเลยครับสัมผัสจริงๆครับผม
อืม ครับผมทีนี้หลังจากเป็นเคสคุณแม่ครับแล้วนักธุรกิจแบบพี่ฟุกจะเริ่มออกบินอีกแล้วแล้วจะไปไหนต่อครับพี่
ครับก็คราวนี้เราก็เหมือนกับทุกธุรกิจแหละครับพอเราเนี่ยทำธุรกิจใหม่ๆสิ่งแรกที่นึกถึงก็คือคนรอบข้างเรา
ครับผม
ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับแต่เนื่องจากผมเนี่ยเรามองว่าสักวันหนึ่งถ้าเราขายญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงเนี่ยเดี๋ยวก็หมด
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะผมก็เลยทำเป็นสองช่องทางนะครับช่องทางที่สองก็จะเป็นในส่วนของออนไลน์เราก็จะมีลงในสื่อต่างๆนะครับซึ่งถามว่ามีคนสนใจไหมมีติดต่อมาเปิดโอกาสเปิดช่องทางให้กับเรา
อืม ครับผม ครับ อืม ครับผมทำออนไลน์ได้ตอนนี้นะครับธุรกิจของเราทุกคนคงไม่ถามว่าใครไม่มี
ครับ
Facebook บ้างน่าจะมีกันหมดถูกไหมครับหรือแพลตฟอร์มอื่นๆสามารถทำออนไลน์ได้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ในช่วงเนี้ยประมาณเกือบสองปีพี่ฟุกมีเคสประทับใจไหมครับ
ครับก็มีครับเพิ่งไม่นานมานี้เองนะฮะ
ครับผม
ก็เป็นเคสทำทุนประกันห้าสิบล้านบาทนะครับ
ทุนประกันห้าสิบล้านบาทนะครับโอ้โหเป็นยังไงครับพี่
ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นแบบตลอดชีพ เก้าสิบทับยี่สิบ นะครับ
อืม
ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทำไมถึงต้องเสนอเป็นตัว เก้าสิบทับยี่สิบ เพราะว่าหนึ่งลูกค้าเนี่ยอายุยังไม่ได้มากเกินไป
ครับ ครับ
ครับชำระเบี้ยแค่ยี่สิบปี
อืม
นะครับก็ ทุนประกันเนี่ยห้าสิบล้านบาทเนี่ยนะครับหลังจากชำระเบี้ยอนุมัติเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ดูแลเขาเลยทำให้เขามีความมั่นคงนะครับครอบครัวมีความมั่นคงลูกๆมีความมั่นคงธุรกิจมีความมั่นคงไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังสามารถก้าวไปอย่างมั่นคงได้เลย
อืมเป็นเป็นสินทรัพย์เงินสดที่ทำงานทันที
ครับ ถูกต้องครับ
ถ้าหากว่าเกิดอะไรขึ้นกับหัวหน้าครอบครัวท่านนั้น
ถูกต้องครับ
ครอบครัวจะมีวงเงินเท่าไหร่นะครับ
ห้าสิบล้านบาทการันตีทันที
ห้าสิบล้านบาทเป็นแบบเก้าสิบ
ครับ ตลอดชีพ เก้าสิบทับยี่สิบ
โอ้โหสุดยอดไหม
ครับ
มันยาวไปนะพี่
คืออย่างนี้ครับ มันจริงๆแล้วเนี่ยเราจำเป็นต้องขยับนิดนึงเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขามีบัตเจ็ตอยู่ประมาณปีละ ต่อการชำระต่อครั้งเนี่ยประมาณ แปดแสน บาทไม่เกิน ครับไม่เกินหนึ่งล้านบาทพูดตรงๆและครั้งนี้เนี่ย
อ๋อครับผม
ผมก็ต้องคำนวณทำยังไงแต่เขามีโจทย์นะฮะว่าเขาอยากได้สักห้าสิบล้าน
อืมทุนห้าสิบล้านเลยอืม
อ่า คณะเราก็ต้องมายืดมาหดนะฮะซึ่งตัวเนี้ยของซัมซุงเราเนี่ยมีความยืดหยุ่นในผลิตภัณฑ์
ครับผม
อ่าตัวตลอดชีพเก้าสิบเนี่ยมันมีจำระตั้งแต่ เก้าสิบทับห้าทับสิบทับยี่สิบอ่าจนถึงเก้าสิบทับเก้าสิบเลยนะครับแต่ทำไมเรามองว่า
อืม ครับผม
เก้าสิบทับยี่สิบ เหมาะสมกับเขาหนึ่งชำระเบี้ยยี่สิบปีครับอายุเขาก็ยังไม่มากจนเกินไป
ครับ ครับ
สอง ชำระเบี้ยเนี่ยผมแบ่งให้เป็นรายหกเดือนด้วย
อ๋อ
อ่าเพราะว่าปีนึงตกล้านสามแสนกว่าบาท
หนึ่งล้านสามแสนบาทเป็นซอยเป็นรายหกเดือนก็เป็น
ครับ รายหกเดือนตกเจ็ดแสนกว่าบาท
เจ็ดแสนกว่าบาทชำระสองครั้งเนาะโอเค
ครับ ถูกต้องครับก็ลงล็อกเลยนะครับทั้งทุนประกันลงล็อกเบี้ยเก็บลงล็อกคราวนี้ทุกอย่างก็ราบรื่น
ครับ ปิดการขายมาได้ เจ็ดแสนบาท
เจ็ดแสนบาท
อีกครั้งหนึ่งครับปรบมือเลยนะครับนี่สุดยอดมากๆเคสนี้นะไอเดียการขายรายใหญ่ได้เลยนะครับทีนี้ครับพี่ฟุกครับตั้งแต่ทำมาได้รับรางวัลอะไรไปแล้วบ้างครับจาก
ครับ
Samsung Life ของเราครับ
ครับก็ผมทำงานมาหนึ่งปีกับห้าเดือนเนี่ยปีที่แล้วผมได้รับคุณวุฒิ เอ็ม ดี อาร์ ที
เอ็ม
ครับ
ดี อาร์ ที นะครับได้เรียบร้อยแล้ว
ครับ เรียบร้อยแล้วครับครับ
นี่ผมยังแซวบอกว่าเฮียไม่ใส่เสื้อมาด้วยไอเฮีย
ครับ
<laughs> เฮียบอก
พอดีพอดีช่วงก่อนเนี่ยหุ่นจะอ้วนกว่านี้ฮะ
อ๋อ
รู้ว่ามาออกงานนี้รีบลดน้ำหนักเลยไม่ใช่อะไรครับ
ครับ เป็นเกาหลีเลยนะต้องเป็นเกาหลีเดี๋ยวพอปีเดี๋ยวไปเกาหลีปีนี้จะจะ firm กว่านี้อีกนะนะครับโอเคได้รับรางวัล
ครับ <laughs> ยินดีครับครับ
เอ็ม ดี อาร์ ที เป้าหมายต่อไปที่เฮียอยากจะพิชิตในปีนี้ครับ
ครับปีนี้เนี่ยก็เราก็เขาบอกว่าการรักษาแชมป์เนี่ยยากนะฮะ
อืม
เราต้องรักษาให้ได้ปีนี้ก็ยังตั้งมั่นว่าอยากจะติดคุณวุฒิ เอ็ม ดี อาร์ ที นะครับซึ่ง เอ็ม ดี อาร์ ที เราเนี่ยก็คือเก็บเบี้ยอยู่ที่สองล้านสี่แสนบาท
ครับ
ต่อปีนะครับและก็ สิ่งที่เหนือจากตรงนั้นไปเนี่ยเขาบอกว่าคือเนื่องจากผมเนี่ยก็เดินทางมาหลายประเทศแล้วนะครับ
ครับ
ชำระเงินซะส่วนใหญ่ แต่
อืม
แต่ได้ยินมาว่าทางซัมซุงเนี่ยมีคุณวุฒิพิเศษไปเที่ยวสแกนดิเนเวีย
สแกนดิเนเวียอ่านะครับเห็นไหมเฮียรู้นะ
เขาบอกว่าจ่ายเงินไปเที่ยวต่อให้ตั๋วใบละห้าแสนก็ไม่มีคุณค่าเท่ากับไปฟรีแบบ วี ไอ พี กับซัมซุงประกันชีวิตครับผม
ฉะนั้นคุณวุฒิที่เฮียจะพิชิตปีนี้คือสแกนดิเนเวีย
ต้องไปแล้วครับสามประเทศในฝัน
อ่าถ้าตัวแทนติดต่อผู้บริหารนะครับตัวแทนสามล้าน
ครับ
พีซี
ครับ
ผู้บริหารห้าล้านนะครับเนาะตามนั้นเลยนะครับแล้วก็
ครับ
วี พี สิบล้านนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถ้าทำสแกนดิเนเวียทุกท่านเนาะก็เราสามารถติด เอ็ม ดี อาร์ ที ได้อย่างแน่นอนนะครับเบื้องหลังของความสำเร็จของเฮียในครั้งนี้อยากจะขอบคุณใครบ้างครับ
ครับ ครับก่อนอื่นนะครับก็ ขอขอบคุณนะครับทางท่านโซนพี่สนนะครับที่ได้ ให้ข้อแนะนำให้โอกาสนะครับเหมือนที่วันนี้นะครับท่านมาให้โอกาสทุกท่าน ท่านที่สองก็จะเป็นท่านผอ.นายรัตน์เสรีรัตน์นะครับท่าน วี พี อินทัศน์จุนแก้วนะครับท่าน เอ แอล สุริตตันตาปกุลนะครับทีม Innovation Group นะครับ ครอบครัวของกระผมนะครับและที่ขาดไม่ได้ก็คือคุณลูกค้าที่ ให้การอุปการะนะครับช่วยเหลือรวมถึงให้โอกาสนะครับในการทำอาชีพธุรกิจประกันชีวิตกับทางซัมซุงประกันชีวิตครับ
ครับสุดท้ายข้อคิดดีๆครับเฮียก่อนจะลงจากเวทีสำหรับคนใหม่ทุกท่านแล้วก็พี่น้อง Samsung Life ทุกคนเลยครับ
ครับ อย่างที่กล่าวไว้นะครับในสโลแกนของผม อย่าคิดช้านะครับ อย่ารอเวลานะครับ เมื่อโอกาสมานะครับ ให้รีบลงมือทำเหมือนวันนี้นะครับ ทุกท่านเนี่ยได้รับโอกาสดีๆ จากทางซัมซุงประกันชีวิตนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าทานข้าวทานที่ไหนก็ได้นะครับ รับความรู้รับที่ไหนก็ได้ แต่โอกาสดีๆ วันนี้อย่าปล่อยให้หลุดลอยไปนะครับ ทุกท่านมีข้อมูลอยู่ในมือแล้ว วันนี้ถ้าตัดสินใจ มีไม่รู้กี่ดีที่จะตามมาครับ แต่ถ้าทุกท่านกลับไปที่บ้านนะครับ กลับไปคิดพิจารณาคิดแล้วคิดอีก เท่ากับท่านทิ้งโอกาสวันนี้ไปนะครับ อยากให้ทุกท่านพิจารณาให้ดีนะครับ ผมเชื่อมั่นเลยว่าการจัดงานวันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ชวนทุกท่านมาทานข้าว แต่การจัดงานวันนี้คือต้องการมอบโอกาสดีๆ เหมือนที่กับผมและครอบครัวซัมซุงทุกท่านได้รับโอกาสที่เคยผ่านมาครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านวิทยากรของเรานะครับเยี่ยมครับหรือคุณรัฐกรแก้วการ
ขอบคุณทุกท่านมากครับ